ลั่นทรมานก่อนเสียชีวิต โพสต์อุทาหรณ์ก่อนจากไป เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นับว่าเป็นอุทาหรณ์สายนวดหลังจากที่ผิงชยาดา กีตาร์เรคคอร์ด โพสต์ไว้ก่อนเสียชีวิต โดยโพสต์ไว้เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาบอกว่า หนูไม่รู้จะเริ่มยังไงดี คนทักถามเยอะมากว่าเป็นอะไร คืองี้หนูไปนวดที่ที่หนึ่งมาค่ะในอุดร อาการตอนก่อนไปนวดคือหนูปวดแค่ไหล่เฉยๆค่ะ หนูไปนวดครั้งแรกอาการตอนนวดเสร็จปกติค่ะ ผ่านมา 2 วัน หนูเริ่มปวดท้ายทอย หนูนึกว่าเป็นอาการปวดของการนวดปกติ มีบิดคอนะคะ หลังจากนั้นหนูกินยาระงับอาการค่ะ ผ่านไปอีก1สัปดาห์หนูเริ่มมีอาการชาลงแขนขาค่ะ ไปนวดอีก หมอคนเดิม ห้องเดิม รอบนี้บิดคออีกนะคะ ผ่านไป2สัปดาห์หนูเริ่มปวดตึงมากๆค่ะ จนนอนหงายคว่ำไม่ได้ แต่แม่หนูเป็นหมอนวด หนูเรียนนวดมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ หนูชอบนวดมาก หนูยังไม่เอะใจอะไรค่ะ นึกว่าเป็นเอฟเฟกต์จากการนวดอีก ปวดตัวแบบนี้ หนูไปอีกค่ะ ห้องเดิมเบอร์เดิม แต่เป็นคนใหม่ คนนี้ นวดแรง บวมช้ำอยู่เป็นสัปดาห์ ไม่ใช่คนที่บิดคอนะคะ มีล้วงใต้ราวนม ค่ะ หลังจากนั้นหนูกินยาเพื่อบรรเทาอาการมาตลอดค่ะ เริ่มมีอาการไฟช็อตไปปลายนิ้วค่ะ คันมากจนอยากตัดมือทิ้ง ร้อนๆหนาวๆตลอดเวลาค่ะ ก้มแล้วร้าวลงขา ซีกขวารู้ว่าตัวเองชาก็ตอนทาโคโรน หลังจากรอบที่3ที่ไปนวดค่ะ เริ่มลามไปท้อง ราวนมอาการชาเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ผ่านไปอีก2อาทิตย์แขนขวาหนูเริ่มยกไม่ได้ค่ะ อ่อนแรง จนถึงตอนนี้ร่างกายหนูใช้งานได้ไม่ถึง 50% ค่ะ หนูมาเล่าเพราะมีคนถามมาเยอะ อยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่ชอบนวดมากๆนะคะ หนูจะต้องหายค่ะ หนูทรมานมาก อยากทำงานแล้วค่ะ แต่ตอนนี้รอแค่เวลาขอบคุณที่อ่านจนจบนะคะ ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ